สวัสดีครับมาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของสวิทซ์ สามทางแบบ Toggle Switch นะครับ ไปกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของสวิทซ์ สามทางแบบ Toggle นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบอ่ะอย่างตัวนี้แบบทางด้านซ้ายนะฮะเขาจะเรียกกันว่าทรงระฆังนะครับผมในบ้านเรานะก็จะเรียกกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็จะเป็นทรงทางด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นทรงรูปตัว L นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสวิตช์แบบวินเทจเก่าๆจริงๆอะตัวทรงระฆังเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยมันตัวมันจะยาวมากเลยนะครับ ทีนี้พอตัวมันยาวปัญหาคือ body ของกีตาร์ที่มันมีขนาดบางหน่อยเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่ไอ้ตัวระฆังตรงนั้นได้นะครับ อย่างเช่นทรง เอส จี อย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการออกไอ้ทรงตัว L นี้ออกมานะครับเพื่อให้ใส่กับกีตาร์ body บางๆได้ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนามีการปรับปรุงนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ทรงระฆังเนี่ยมันก็มีความหนามีความยาวของตัวสวิตช์พอๆกับตัว L นั่นแหละนะครับก็คือในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไม่มีปัญหาเรื่องว่าสวิตช์มันยาวเกินไปละก็สามารถจะใช้กันได้ด้วยกัน ทั้งหมดนะครับผมต่อมาเรามาดูในเรื่องของขานะครับขาของสวิตช์ Toggle เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าขานะไม่ว่าจะเป็นทรงระฆังหรือทรงตัว L ก็แล้วแต่หลักการทำงานจะเหมือนกันขามันจะเหมือนกันนะครับผม ทีนี้ขามันก็จะ มีกันอยู่สองฝั่งคือฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเลขหนึ่งถึงสี่คือขาหนึ่งถึงสี่นะครับแล้วด้านขวาเนี่ยคือที่เขียนว่าเลขห้านะครับไอ้เลขห้าตรงนี้ด้านขวาเนี่ยจริงๆแล้ว ใช้ต่อ ground อย่างเดียวจริงๆแล้วขาห้าเนี่ยมันต่อมาจาก ตัว body ของตัวสวิตช์นั่นเองนะครับก็คือต่อลงกาวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆวงจรการทำงานของของมันเนี่ยมันจะอยู่แค่สี่ขานี้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามามาดูการทำทำงานกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันจากภาพแรกก่อนนะครับภาพแรกเนี่ยเป็นภาพที่สวิตช์อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแผ่นเหล็กอยู่ สี่แผ่นอันนี้ก็คือมันก็จะต่อมาออกที่ขาเนี่ยฮะขาหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ผมทำภาพออกมามันจะได้เห็นชัดๆนะฮะอันนี้สวิตช์อยู่ตรงกลางนะครับขาหนึ่งจะต่อกับขาสอง ขาสามมันก็จะต่อกับขาสี่นะครับก็เป็นอย่างนี้อันนี้คือตำแหน่งสวิตช์ตรงกลางทีนี้ถ้าเราลองโยก สวิตช์ไปหนึ่งฝั่งเนี่ยอย่างอันนี้เราโยกสวิตช์ไปทางด้านขวานะครับแล้วตัว ก้านสวิตช์เนี่ยมันจะมาต่อกับพลาสติกตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะมันก็จะมาดันขาตรงนี้เห็นไหมฮะขาหนึ่งกับขาสองเนี่ยมันเลยอ้าออกจากกันนะครับส่วนขาสามขาสี่เนี่ยมันไม่ได้ถูกดันอะไรมันก็ยังติดกันเหมือนเดิมนะครับในทางกลับกันถ้าเราโยกมาฝั่งซ้ายเราโยกมาฝั่งซ้ายไอ้ตัวก้านพลาสติกเนี่ยมันก็จะไปดันขาสี่ ฝั่งขวาเนี่ยให้อ้าออกนะครับขาหนึ่งขาสองก็จะมาติดกันเหมือนเดิมนะครับขาสามขาสี่ก็จะถ่างออกจากกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานทั้งสามตำแหน่งของสวิตช์สามทางตัวนี้นะครับต่อไปเรามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับอันนี้ผมลองเอามาให้ดูในตำแหน่งแรกวิธีการใช้งานที่จะต่อใช้กันก็คือเขาจะเอาขาอ่าอันนี้ขาสองกับขาสามนะครับเอามาต่อรวมกันแบบนี้แล้วก็ไปต่อเป็น เอาของสวิตช์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะต่อมาจาก Pickup เป็นตัว neck กับตัว bridge นะครับ Pickup สองตัวนะ neck กับ bridge ก็มาต่อเข้าที่ขา หนึ่ง กับขา สี่ นะครับ ขา สอง กับขา สาม ต่อ out นะครับ เมื่อตำแหน่งสวิตช์อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวขาทั้งสองคู่นี้มันจะต่อกัน เพราะฉะนั้นการทำงานของมันก็คือสัญญาณมาจาก Pickup ตัว neck สัญญาณมาจาก Pickup ตัว bridge นะครับ วิ่งเข้าไปตรงนี้ แล้วก็มาเชื่อมกันตรงนี้ ออก out จากตัว neck มาเชื่อมออก out นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ Pickup สองตัวจะต่อขนานกันนะครับ แล้วก็ออก output นั่นเองนะก็คือตำแหน่งตรงกลาง ทีนี้ถ้าเราลองสับสวิตช์นะครับ เราสับสวิตช์มาที่ตำแหน่ง bridge มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็คือตัวขาตำแหน่ง neck กับ out เนี่ยมันจะอ้าออก เพราะฉะนั้นสัญญาณที่มาจาก Pickup ตัว neck เนี่ยมันก็จะไปไหนไม่ได้ คาอยู่แค่ตรงนี้นะครับ สัญญาณจาก Pickup ตัว bridge มันก็จะวิ่งมาออกที่นี่ มันไม่ไปออกตรงนี้เพราะว่ามันไม่ไปไหนใช่ไหมฮะมันก็จะออก output อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ Pickup ตัว bridge อย่างเดียวนะครับ ในทางกลับกันก็คือถ้าเราสับสวิตช์ไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเกิดแบบนี้ทางออก แต่ว่าไปทางออกที่ตัว bridge แทนตัว neck ก็จะติดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานของของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ทีนี้การประยุกต์ใช้เนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบมากนะฮะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องต่อเอ่อเข้าไปที่ตัว Pickup ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะต่อ Pickup ก่อนเราค่อยต่อ volume แล้วก็มาค่อยค่อยมาเข้าสวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าตัวนี้จะเอาไปออก volume อีกทีนึง แล้วค่อยไปออกแจ็คหรือว่าจะออกแจ็คเลยก็ได้ ถ้ามันมี volume อยู่คั่นอยู่ก่อนหน้าแล้ว ตรงนี้เราสามารถประยุกต์ต่อได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ มันจะมีเป็น playlist เลย ผมมีทำไว้หลายซีรีส์มากเกี่ยวกับเรื่องของการต่อวงจรกีต้าร์นะครับ ก็ฝากเข้าไปดูกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ